สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลงดัน อาร์ติแฟกต์ หินนะครับ อยู่ตรงนี้ทางขวาของเมืองท่าเรือ หรือเมือง ดีเย่ ถ้าออกเสียงผิดไปก็ขออภัยด้วย ก็วิธีมาก็นี่มาจากตรงนี้นะครับ ไล่มาเรื่อยๆตรงนี้เลย สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิดแมปนะ แต่ใครที่เปิดแมปแล้วก็กด teleport มาได้เลย นี่ ก็จะมาโผล่หน้าดันตรงนี้นะครับ การใช้ตัวละครตรงนี้ ตัวละครที่สำคัญเลยก็คือตัวธนูนะครับ อันนี้ผมไม่มีเรซินให้กดขอรับของละ ก็ตัวธนูหนึ่งตัวสำคัญมากๆ นอกนั้นก็เป็นตัวอะไรก็ได้ที่ตีเกาะ ธาตุน้ำแข็งให้ แตกเร็วที่สุดโดยไม่ใช้ธาตุไฟนะครับ อันนี้ผมเอามาฮิวอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้เอามาตีเลยนะ เพราะว่าถ้าใช้ธาตุไฟตีให้เกาะน้ำแข็งแตกในด่านนี้ มันจะมีบทลงโทษ ซึ่งรุนแรงมาก สองลำทีนี้เลือดครึ่งหลอดเลยนะ อืม แล้วก็ตัวฮิวผมใช้บาบาร่าเพราะว่า ตัวฮิวอื่นผมไม่ค่อยคุ้น ผมชอบน้องบาบาร่ามาก ส่วนหนิงกวงก็ลงได้ทุกด่านอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ใครไม่มีก็สามารถเอานี่ ตัวนี้ก็ได้ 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 ผมคิดว่ามันต้องมีสักคนแหละที่ มี พวกนี้ แต่ผมใช้แค่ตัวนี้อย่างเดียว เพราะว่าตัวอื่นผมไม่ได้ปั้นมา โอเค เรามาลุยกัน อันนี้นะครับ ก่อนเข้าดันต้องอ่านนิดนึงนะครับ เมื่อปฏิกิริยานำไฟฟ้าจะระเบิดพลังงานใส่ศัตรูโดยรอบ อ่า อันนี้ดี ส่วนข้อสองกับข้อสามเนี่ย เมื่อเราทำปฏิกิริยาละลายนะครับ เราจะโดนระเบิดใส่ตัวเองนะครับ อันนี้คือโดน ระเบิดใส่ตัวเองนะ เนี่ย จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตี ก็คือเราโจมตีมันเราก็จะ โดนระเบิดใส่ ก่อนอื่นเลยเราเปลี่ยนเป็นตัวธนูก่อนนะครับ แล้วก็กดเริ่ม แล้วก็เล็งรอเลย ยิงเข้าไปที่ลูกตามันนะครับ เนี่ย ให้มันล้ม นี่ เราก็จะได้ซุยมันสบายแล้ว อ๋อ ผมลืมบัฟฟาบาร่า มันมีเกาะแล้วอ่ะ อืม ไม่ดีครับท่านี้ โดนพุ่งทีเดียวนี้หมดหลอดเลยนะ มีเกาะอีกแล้วนะครับ อยู่ไกลยังเลยเนาะ เอาละต่อไป ตรงนี้ต้องรีบฆ่านะครับ ไม่งั้นมันจะ ตอบกลับมาใหม่ โอเค ออกมาแตกทั้งคู่ละ ดูผิดตัว โอเค เรียบร้อย ก็ ทุลักทุเลนิดนึง อ่า รับของไม่ได้นะครับ เรซินหมด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับดันอาร์ติแฟกต์หิน หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ที่สำคัญเลยสำหรับดันนี้นะครับ ต้องมีตัว สายฟ้า อ่า ไม่ใช่สายฟ้า ตัวธาตุไฟฟ้า และต้องมีตัวที่ ยิงธนูหนึ่งตัวนะครับ เพื่อจะยิงให้ตัว Rune Hunter เนี่ย ตาบอด แล้วก็ร่วงลงมา ไม่งั้นมันจะลอยยาวๆ ทำให้ ยิง skill ใส่เรา ยาวๆเลยนะครับ เลือดอาจจะหมดหลอด หรืออาจจะตายออกมาได้ แล้วก็ตัวที่สำคัญอีกหนึ่งตัวคือตัว ตีเกราะให้มันแตก สำหรับตัวธาตุดินเนี่ยมันตีเกราะให้แตกง่ายอยู่แล้ว หรือถ้าใครไม่มีหนิงกวงหรือไม่ได้ปั้นมาเนี่ย ก็ไปใช้พวก อ่าไหนล่ะ ไปใช้พวกอ่า นี่ก็ได้นะครับ โนเอลคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีนะ หรือ นี่ สามตัวเนี้ย สามสี่ตัวเนี้ยน่าจะมีคนปั้นมาบ้างแหละ ก็ ที่ลูกผมก็ไม่มีประโยชน์เลยสำหรับด้านนี้แต่ถ้าเอามาใช้ตอนที่มันไม่มีเกราะแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูว่า โดนช็อต แรงแค่ไหน ลองดูกัน ตอนนี้ จะลองใช้ดีลุกนะครับ มา อันนี้ผมไม่ ไม่ลองให้ดูนะว่ารูนการ์ดมันลอยเป็นยังไงเพราะหลายคนน่าจะเคยเห็นมาแล้ว ไม่ใช่รูนการ์ดถึงรูนฮันเตอร์ อ่ะลอง ดูสังเกตเลยนะครับว่าตอนนี้ มันมีเกราะสักพักมันก็ละลายไปนี่เห็นไหมโดนทีหนึ่ง สี่พันได้นะครับ ดอกหนึ่งสี่พันเลยนะ ลงไม่ทัน เอาทีอ่ะ โดนแรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงเอาตัวไฟมาลงเด็ดขาดนะ ผมเตือนไว้ก่อน อันนี้ผมออกก่อน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ไว้คราวหน้าผมจะมาทำคลิปลงดันอื่นๆให้ดูกันอีก เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปแค่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ